เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม SummonersWar Chronicles กันอีกเช่นเคยกันนะครับใน part นี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปทำการปั๊มของกันนะครับการปั๊มของในที่นี้ก็คือหินที่ใช้แลกอุปกรณ์สวมใส่ของเรา แล้วก็ศิลาสรวงสวรรค์ที่เราต้องใช้แบบจำนวนมหาศาลนะครับว่าเราสามารถปั๊มหรือว่าฟาร์มพวกเนี้ยได้จากไหนและด้วยวิธีอะไรกันบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันได้เลย แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไปด้วยครับอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up มาครับในส่วนของวิธีการฟาร์มหรือว่าการปั๊มนะครับอย่างน้อยการทำพวกนี้คุณต้องมีเพื่อนหนึ่งคนเป็น standard นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนวิธีการฟาร์มอันแรกกันก่อนเนาะนั่นก็คือเหรียญในการแลกอุปกรณ์สวมใส่ของเรานะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับมันจะใช้แลกในดันคุกสายหมอกนะครับคือการลงคุกสายหมอกนะครับอุปกรณ์ที่ drop พวกนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับสิ่งที่เราต้องการหาจริงๆครับนั่นคือเหรียญคุกสายหมอกเหรียญนี้เนาะเมื่อเรามีเหรียญจำนวนเยอะขึ้นครับเวลาเราลงและสะสมไปเรื่อยๆครับเราจะสามารถนำมาแลกอุปกรณ์สวมใส่ของเราไปได้ซึ่งในตอนนี้ครับเป็นอุปกรณ์ใน patch ที่สูงที่สุดใน patch ปัจจุบันจนกว่าปราสาทเงาขาวจะเข้ามาครับอุปกรณ์นี้คือดีที่สุดเนาะเพื่อนๆสามารถมาแลกซ้ำๆไปได้สำหรับใครที่อยากหาธาตุอื่นมาใช้ในส่วนของอาวุธหลักแต่ถ้าจะให้ดีครับแนะนำว่าแลกพวกประดับมาให้เรียบร้อยก่อนอาวุธหลักไว้ที่หลังหลังจากที่เราได้ประดับครบเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องคัดออฟนะครับได้ออฟอะไรมาก็ใช้ไปก่อนตีบวกเท่าที่เราสามารถตีได้แตกแล้วไม่ต้องซ่อมนะครับเพราะยังไงสุดท้ายแล้วเราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยเพื่อที่จะไว้หาอุปกรณ์ในปราสาทเงาขาวมาใช้ต่อจากนี้อยู่ดีซึ่งตอนนี้การลงปราสาทเงาขาวครับเราต้องมี standard พลังอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้รับโบนัสก็อยู่ที่ประมาณ สามแสน บวกๆนะครับอันนี้คือเป็น standard ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลังประมาณนี้เราก็จะสามารถใช้วิธีนี้กันไปได้นะครับส่วนวิธีการหานะครับเราจะไปหาพวกนี้ยังไงในการลงนะครับมันจะมีฟังก์ชันที่เขียนว่าการเข้าเพิ่มและสนับสนุนการต่อสู้ในส่วนของการสนับสนุนการต่อสู้นะครับการสนับสนุนครั้งแรกคุณจะได้รับของรางวัลได้รับเศษได้รับของอื่นๆเพิ่มเติมแต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดครับนั่นคือทุกครั้งที่เราสร้างปาร์ตี้ครับก็สร้างไปแล้วก็สนับสนุนการต่อสู้กดตกลงปึ๊บเราจะต้องหาผู้เล่นที่มีสัญลักษณ์ต้นอ่อนทางด้านขวาล่างนะครับในการคัดปาร์ตี้ถ้าไปสองคนก็ดีนะครับคุณจะสามารถจบรอบได้ง่ายและในการลงในจุดนี้นะครับเราสามารถ auto กันได้นะครับทุกคนแล้วอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อเราได้ผู้เล่นแล้วเราแค่สุ่มผู้เล่นเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนเดี๋ยวเราขอหาผู้เล่นมาเพิ่มก่อนนะครับน่าจะเอาใครมาช่วยดีคุณเบสมาช่วยดีไหมนะมาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เพื่อนมาหนึ่งคนแล้วนะครับจากช่อง Powerful นะครับเป็นคุณเบสเนาะ ที่เหลือครับเราก็กดรับสมัครคนได้เลยนะครับก็ วิธีการคัดก็คือเราจะรับทุกคนขอแค่มีต้นอ่อนนะไม่ว่าคุณจะพลังสูงหรือว่าพลังน้อยก็ตามนะครับมีต้นอ่อนเรารับหมดนะฮะตอนนี้ไม่มีครับก็เตะออกได้เลยนะครับแล้วก็รับคนเพิ่มอ่าคนนี้ไม่มีเตะออก รับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอคนที่มีต้นอ่อนเนี่ยแบบนี้มีต้นอ่อนนะครับมันจะได้รับของรางวัลในการช่วยเหลือนะฮะ ก็รอแค่เขากดนะครับจะได้ลุยเลย ไป จากนั้นเราก็เริ่มต่อสู้ได้เลยครับในส่วนของการต่อสู้นี้ครับเพื่อนๆสามารถกด auto ไปได้นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรละ ถ้าพลังเพียงพอหรือว่าคิดว่าตัวละครตัวเองอ่ะ ถึกมากพอในการลงในส่วนนี้ส่วนตัวผมแล้ว สบายครับ auto ได้เลย ผมก็จะปล่อย auto ไปแค่นี้เอง แล้วก็ mark วีต้าไว้เป็นหลักนะครับผมจะทำ damage กับตัววีต้าเป็นหลัก ที่เหลือเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับทุกคนรอเวลาให้จบตอนนี้เท่านั้น อ้าวเพียงเท่านี้นะครับบอสก็จะใกล้ตายแล้วนะครับเราใช้เวลาลงประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับถ้าใครแบบว่า damage เยอะๆก็ใช้วิธีในการรีด damage ในการฆ่าบอสในรอบแรกไปเลยนะครับแล้วเวลาเราช่วยครับเราก็จะได้รับเหรียญเนี่ย มาสี่สิบนะครับแล้วก็ได้รับเศษ วีต้าแอนด์ทาวเนี่ยมาอย่างละหนึ่งหลักๆครับเราจะโฟกัสที่นี้แล้วเราสามารถทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับเราใช้เวลาลงประมาณสองนาทีของผมเร็วสุดคือหนึ่งนาทีสี่สิบหกนะครับ ก็ปั๊มกันได้เรื่อยๆครับจนกว่าคุณจะสะสมแต้มครบห้าร้อย สิบนะครับแล้วก็แลกของไปนะครับไม่ต้องสนใจเรื่องของ option อุปกรณ์อะไรนะครับเนี่ยห้าร้อยสิบถึงปุ๊บแลกของถึงปุ๊บแลกของเอาของที่เราใช้ก็พออันนี้การฟาร์มในส่วนของที่หนึ่งนะครับ step ต่อไปครับนั่นก็คือการฟาร์มศิลาสวงสวรรค์ศิลาสวงสวรรค์ในที่นี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องใช้ในการพัฒนา rune หรือแม้กระทั่งการตีบวกอุปกรณ์หรือว่าทำการซ่อมอุปกรณ์ ที่ผมยังไม่อยากให้ทุกคนซ่อมอุปกรณ์ตอนนี้เพราะยังไงสุดท้ายแล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ในตัวในส่วนนี้ครับ เราจะต้องทำการย่อยทิ้งอยู่ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีของปราสาทเกาขาวที่มันสูงกว่านี้มาใช้นะครับแถมจะซ่อมไปเนี่ยหมดไปตั้งสี่หมื่นหกนะแพงเกิน ส่วนวิธีการฟาร์มนะครับให้ทุกคนไปที่ dungeon เหมือนเดิมครับไปที่รอยแยก ไปที่ระดับสี่ถ้าทำได้นะครับตอนนี้ผมยังติดเรื่องของการเคลียร์ในเรื่องสองคุกสายหมอกอยู่นะครับก็เลยยังลงระดับสี่ไม่ได้ ก็เลยจะเป็นการลงระดับสามนะครับกดสร้างปาร์ตี้เหมือนเดิมนะกดตกลง จากนั้นครับแล้วก็กดเชิญปาร์ตี้เมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราเชิญคุณเบสเนาะเชิญไปอีกรอบหนึ่ง ในการลงตรงนี้ครับมันจะบอกให้เราชัดเจนเลยว่า สามหมื่นสองพัน โกนะครับแล้วก็ สองพันเก้าร้อย ศิลาสวงสวรรค์นะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะทุกคนเห็นไหมมีเขียวๆเนี่ย เราก็สามารถฟาร์มไปได้ คือมันเป็นการต่อรอบเลยจริงๆมันจะมีอันหนึ่งที่ง่ายกว่านี้นะครับที่จะเป็นบอสที่อยู่ตรงกลางอ่ะใช้ฟาร์มในช่วงที่บอสตัวนั้นเกิดจะดีที่สุดเนาะเพราะว่าการฟาร์มเนี่ย มันจะเป็นการที่เราต้องวิ่งไปนะครับวิ่งทำลายประตูไปเรื่อยๆเนี่ยซึ่งมันนานเนาะแต่ถ้าใครแบบว่าได้แบบปล่อย auto แล้วตีบอสตรงนั้นน่ะจะง่ายกว่านะครับเหมือนที่ผมเคยลองใน stream ตอนนั้นทุกคนดูนะครับ ไอ้นั้นจะง่ายและเร็วกว่ามากๆนะทุกคน ป่ะเราก็ทำลายไปได้เลยอันนี้จะใช้เวลาหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอวันที่ไอ้นั้นมาครับไอ้นั้นจะคุ้ม
The seal surrounding the door has been lifted. Unable to use.
แค่นี้เราก็จะสามารถเอาชนะบอสไปได้นะครับทุกคน แล้วก็จะได้รับตามจำนวนนี้เลยสำหรับใครที่ลงครั้งแรกก็จะรับของรางวัลไปด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นการช่วยเหลือครั้งแรกเราจะได้รับของไปด้วย ถ้าจะให้ดีมันจะมีด่านที่จะง่ายกว่านี้ โดยที่เราแบบว่ามาเจอบอสเลย ประมาณ wave สอง wave สามอย่างเงี้ย ได้เจอบอส wave สาม อันนี้มันจะคุ้มในการปั๊มในตอนนั้นนะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีทรัพยากรในการแลกอุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็ศิลาสวงสวรรค์ในการตีบวกอุปกรณ์นั่นเองสำหรับ part นี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ